นอกจากเทศกาลสงกรานต์จะเป็นเทศกาลแห่งความสนุกสนานบันเทิงของคนหนุ่มคนสาวแล้วแท้ที่จริงในเทศกาลดังกล่าวนี้เรายังถือกันมาแต่โบราณโบราณว่าเป็นเทศกาลที่เป็นวันครอบครัวซ้อนอยู่ข้างในด้วยเพราะอะไรเราจึงถือว่าเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลแห่งครอบครัวก็เพราะว่าในวันดังกล่าวนี้สมาชิกของครอบครัวทั้งหมดก็จะทยอยกันกลับมาหาปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและถ้าแต่ละคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วจะทำให้วันครอบครัวนั้นมีความหมายยิ่งขึ้นอาตมาภาพก็ขอแนะนำให้สมาชิกของครอบครัวทุกคนปฏิบัติธรรมที่จะทำให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขดังต่อไปนี้หนึ่งขอให้ญาติพี่น้องรักกันสองขอให้ญาติพี่น้องดูแลซึ่งกันและกันสามขอให้ญาติพี่น้องอภัยให้แก่กันและกันถ้ารักกันดูแลกันและกันและอภัยให้แก่กันและกันแล้วครอบครัวนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นสุขไม่เฉพาะเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นแต่จะร่มเย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ความรักความสามัคคีและการให้อภัยคือหัวใจแห่งความร่มเย็นเป็นสุขของคนในครอบครัว